ข้าคือ ตันก๋ง หรือเฉินกง นามรอง กงไถ ที่ปรึกษาผู้มีสติปัญญาเฉียบแหลมแห่งยุคสามก๊ก แรกเริ่มเดิมทีข้าเคยรับราชการกับโจโฉ และชื่นชมในความสามารถของเขาเป็นอย่างมาก ข้าได้ช่วยเขาในการหลบหนีจากภัยอันตรายต่างๆ และร่วมก่อตั้งกองทัพเพื่อต่อสู้กับเหล่าขุนศึกที่มักใหญ่ใฝ่สูง แต่แล้วความคิดของข้าก็ต้องเปลี่ยนไป เมื่อข้าได้เห็นความเหี้ยมโหด และไร้มนุษยธรรมของโจโฉในการสังหารครอบครัว ลิซือ โดยไม่ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วน ข้าจึงตัดสินใจทอดทิ้งเขาและแยกตัวออกมา หลังจากการจากลาโจโฉ ข้าก็ได้พบกับลิโป้ ผู้ซึ่งเป็นขุนศึกผู้กล้าหาญและไร้เทียมทานในเรื่องการสู้รบ ข้าได้เข้าเป็นที่ปรึกษา และพยายามใช้ความรู้ความสามารถของข้าในการช่วยเขาในการรวบรวมแผ่นดิน แต่ลิโป้เป็นคนที่ไม่ฟังคำแนะนำและไม่สนใจในยุทธวิธีใด ๆ เขาชอบทำตามอารมณ์และคำพูดของคนอื่น ซึ่งทำให้ข้าต้องเผชิญกับความยากลำบากในการวางแผนกลยุทธ์ต่างๆ เมื่อโจโฉยกทัพมาบุกเมืองแห่ฝือของลิโป้ ข้าพยายามเสนอแผนการต่างๆ เพื่อต่อสู้กับโจโฉ แต่ลิโป้ก็ไม่ฟังคำแนะนำของข้าอีกเช่นเคย สุดท้ายแล้วข้าและลิโป้ก็ถูกโจโฉจับกุมตัวได้ที่เมืองแห่ฝือ ในวาระสุดท้ายข้าได้ปฏิเสธที่จะยอมรับการอภัยโทษจากโจโฉ และขอให้เขาประหารข้าเสีย ข้าไม่สามารถทนอยู่กับความพ่ายแพ้ และอุดมการณ์ที่ล้มเหลวได้อีกต่อไป ข้าจึงต้องจบชีวิตลงพร้อมกับลิโป้ แม้ว่าข้าจะล้มเหลวในการช่วยลิโป้ให้เป็นกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ก็ตาม แต่ชีวิตของข้าก็ได้แสดงให้เห็นถึงความซื่อสัตย์ ความกล้าหาญ และอุดมการณ์ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ข้าเลือกที่จะตายอย่างมีเกียรติ ดีกว่าที่จะมีชีวิตอยู่ด้วยความอัปยศ